สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Part นะครับ แล้วก็ทาง Channel YouTube เฟืองท้ายเต้นะครับคอนเทนต์งานวันนี้นะครับจะเป็นโตโยต้า Fortuner ขับสองนะครับ เป็นเครื่องดีเซล สามพัน Turbo เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ เกียร์ซิ่งมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่เพียงแต่ว่า พอเวลาลูกค้าไปขับออกตัวแรงๆเนี่ย เนื่องด้วยของเดิมเนี่ยเขาจะไม่มี Limited Slip มาให้นะครับ traction ในการออกตัวมันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร จะมีอาการสไลด์เป๋อะไรครับ ก็เลย เดี๋ยวจะมาใส่ Limited กันเพื่อ traction ที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามการทำงานดูนะครับครับผม
สั่งเคาะร้อยด้วยนะเนี่ย
อะไรพี่ มันหลวม
อืม
นะ
ที่เวลาเวลาเดินหน้าถอยหลังชอบตึ๊กตึ๊กเออใช่ไหม
อ่า แล้วพอเล่นหนักๆเดี๋ยวแตก
เออ
ปัญหาโลกแตกเลย ส่องดูบ้านจ๋า เกียร์ก็กระชับดีเลยนะกระชับ อันนี้มันสี่เกียร์ห้าเกียร์พี่
สี่
อ๋อ เออเขาว่าสี่เกียร์มันทนกว่าด้วย
ทนกว่า
เนี่ยรอบมันก็ต่ำอยู่นะสองพันรอบร้อยยี่แล้วเนี่ย แล้วตูดมันจะไม่ค่อยแกว่งพี่รถมันจะโทษนะพี่รถมันจะแน่นๆเลยนะ ทางท้ายไม่มีหอนนะพี่เงียบกิ๊บน่าจะเงียบกว่าเดิมได้ไหม
อืม
ของเดิมน่าจะมีแผ่วๆนิดๆดูจากร่องรอยแล้ว น้ำมันมันใสไปเลยพี่
ใส่ไหม
ใช่พอร้อนๆแล้วมันซับเสียงไม่อยู่ มีแต่เสียงยางไหม ติดเกาะยางดังเลย
ดังสุดยอดเลยครับ
ใหม่ๆอ่ะโอเคพี่
ครับ
เออมันวิ่งดีนะมันไม่กระเด้าเหมือนไอ้คันที่แล้วเลย คันที่แล้วกระเด้ามากเลย อ๋อแต่พี่ทำสมองอย่างเดียวพี่ไม่ได้เปลี่ยนของเกียร์เลย
ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อเจ๋วเลยพี่
ทำสมองถ้าถ้าคนทำไม่ดีเนี่ย เพี้ยนหมด
แต่เบรกพี่มันจะตื้อๆนะ
ตื้อ
บอกหนึ่งแนะนำไปเฮ้ย เนี่ยเนี่ย อันนี้
แต่ ผมใช้เป็นวัตเกต
ไว้เก็บไว้เก็บกระป๋องผม
ใช่
อ่า ตัว
ตอนแรกผมใช้เป็นไอ้นี่แหละ
สเต็ปมอเตอร์นะ
เป็นมอเตอร์เพิ่งไปเปลี่ยนมาด้วย เพราะว่ามัน เวลามันร้อนแล้วมันชอบค้างชอบ
แต่จริงๆอ่า กระป๋องเนี่ยแหละจบจบเนี่ย mechanic เลยง่ายๆ เนี่ยจบงานไม่มีอะไรไม่อ่อนไม่กระเทือน เดี๋ยวเราช่วงเติมเนี้ยมันจะไม่มีตึ๊กตักตึ๊กตักละของเก่ามันจะมีตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ไม่มี
เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่มีอะไรนะ มันตึ๊กเพราะไอ้ตรงนั้นมันหลวมมาพี่ที่ผมบอกให้พี่ดู
ลองเจาะ
ใช่ใช่ เนี่ยถ้าเบรกมัน
ผมยังกะว่าจะเอาจานเดิมมาใส่ด้วยซ้ำเพราะมันไม่อยู่
เออนะพี่เดี๋ยวผมลองเหวี่ยงของให้ดูเวลามีเต้นรถมันจะดูดกว่า มันจะมันจะไม่โยนเห็นนะ เนี่ยไม่อยู่ด้วยอย่างนะแต่รถจะอยู่เห็นนะ อ่ะ ไม่งั้นของเก่ามันจะเข้าแบบ มันอย่างเงี้ย ตูดมันจะแกว่งๆหน่อยฮะพี่
ใช่
เออ แต่ที่มันโอ๊กโอ๊กพวกเนี้ยเอ่อถ้าพี่อยากให้มันแน่นขึ้นพี่ไปตั้ง camber หน้าใหม่พี่
อืม
พวกรถฟอร์จูนหรือ เอส ยู วี เนี่ยเขาจะต้องเขาจะชอบตั้ง camber ติดศูนย์หรือไม่ก็ติดบวกหน่อยนึง
อืม
รถมันไม่คมพี่ พี่ไปตั้ง camber ให้ประมาณสักศูนย์จุดห้าหรือลบหนึ่งอะไรเงี้ยรถ
ให้ลบเข้าในหน่อย
ให้มันล้มเข้าหน่อยหนึ่งเหมือนเอเวอเรสต์อะ
มันจะเกาะ
รถมันจะเกาะใช่
แต่มันจะกินยางใน
เนี่ยเวลาเนี่ย เนี่ยเวลาเหวี่ยงเงี้ยรถมันจะคม อันนี้เหวี่ยงปุ๊บหน้ามันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ปาเจโร่ผมผมว่าลบ ศูนย์จุดห้า มั้ง รถผมรถปาเจโร่แล้วแต่เวลาตั้งศูนย์ผมให้เขาตั้งสเปคเดียวกับเอเวอเรสต์ใช้องศาของเอเวอเรสต์มาตั้ง
กินยางในเยอะไหม
ไม่ ไม่กินเลย ของพี่อะกินนอก
อืม
หรือรอบมันต่ำเนี่ย เนี่ยร้อยหกสิบรอบเพิ่งจะสามพันรอบเลย บูทยี่สิบหน่อยๆจุ่มก็เจอจุ่มก็เจออย่างเงี้ย เส้นรถต้องเส้นให้ได้อย่างเงี้ย ควันเพลินก็ไม่ได้ว่าดำน่าเกลียดอะไรนะ
ไม่อยากไม่อยาก ขับสองร้อยยังใช้สบายเลย
เป็นขอบยี่สิบพี่แน่นกว่าเยอะ
นะ
แน่นกว่าเยอะพี่ ขอบยี่สิบอะ ขับอารมณ์รถเก๋งเลย ดีแม็กผมมาจากสิบแปดเปลี่ยนเป็นยี่สิบนี่ขับแน่นกว่าเยอะเลย ผมก็ไปดูไอ้พวก
ไม่หนัก
ไม่หนักกว่านะ ไม่กระตุกแล้ว
ก็มันตึก
นะอ่าเดี๋ยวลองใหม่เลยนะ ไม่มีละเห็นนะ โอเคจบงาน
กดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ธันวาครับกดเป็นครับบาย